สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Tactics ทู อีกแล้วนะครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะก็วันนี้นะครับตัวเกมได้ทำการประกาศนะครับ อัปเดต patch ใหญ่ที่เข้ามาวันนี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากร้าน Stella Gold Plus ด้วยนะครับใครอยากเติมเกมมือถือราคาถูกนะครับ เติมที่ร้าน Stella Gold Plus เท่านั้นนะครับ เพราะเรามีบริการเติมไวเติมเร็วนะครับ ใครที่อยากเติมเกมไวๆหรือว่าต้องการเติมด่วนนะครับ ก็ติดต่อไปที่ Stella Gold Plus ได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากจะเติมเกม Ragnarok Tactics ทู เราก็มีโปรโมชั่นมากมายให้เพื่อนๆได้เติมกันเลยนะจ๊ะอ่าอ่ะนะครับมากันอ่ะนะครับ เข้าสู่ตัวเกมกันเลยละกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ patch ที่อัปเดตในประกาศก่อนนะครับ ว่าเขาอัปเดตอะไรไปบ้างนะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบ นะครับ ก็จะมีเอ่อ new upgrade นะครับ ก็คือ new wing นะฮะ แล้วก็มีแบบว่า dungeon ต่างๆ มากมายนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของหน้าเว็บกันเลยนะครับ ว่าเขาลงรูปอะไรไปบ้าง อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อ่า นี่เลยนะครับ ก็คือกิจกรรมใหม่ล่าสุดที่เข้ามาต้อนรับฮาโลวีนนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมล่าผีนะครับ ล่าหาผีนะครับ กิจกรรมนี้เล่นอย่างไรนะครับ ล่าผีน้อยนะครับ ในภาพนี้เนี่ยเขาจะมีอ่าโดย ภาพนี้นะครับ คือการเล่นนะครับของเขาคือเราจะต้องหาผีทั้งหมดเนี่ยเอ่อ สิบสามตัวด้วยกันนะครับ ก็จะมีเห็นไหมหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็สิบสอง สิบสามอะไรเราก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็วงไปนะครับ แล้วก็เราต้องโพสต์นะครับ โพสต์ในส่วนของ Facebook หน้าเพจของเขานะครับ ก็ระยะเวลากิจกรรมนะครับ อยู่ที่วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานะครับ ก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมนี้กันด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมล่าหาผีนะครับ มาดูในส่วนต่อไปกันเลยละกันนะครับ กิจกรรมต่อไปนะครับ ก็คือในส่วนของนี่เลยนะครับ ล็อกอินตามเวลาได้รับไอเทมฟรีนะครับ ก็นะครับกิจกรรมนี้เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้นะครับ ถึงวันที่ สอง พฤศจิกายนนะครับ รับรางวัลสุดพิเศษไปเลยนะครับ วันแรกเราจะได้ปีกเลยนะครับทุกคน วันที่สองก็ได้ปีกนะครับ วันที่ห้าก็จะได้เป็นพวกเอ่อสุ่มการ์ดนะครับ อันนี้กล่องอะไรผมไม่ทราบนะฮะ แล้วก็สุ่มการ์ดเหมือนกันนะครับ วันที่ห้า หก เจ็ดเนี่ยเราจะได้ในส่วนของปีกเลยนะครับ ก็ใครที่เล่นอยู่นะครับ ก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับ เวลาเที่ยงถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาเท่านั้นนะครับ ก็มันมีเวลาจำกัดนะทุกคนอย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับ อ่ะ มาดูในส่วนของตัวละครใหม่กันเลยละกันนะครับ ว่าตัวละครใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมันคืออะไร อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยนะครับ ในส่วนของตัวละครใหม่นะครับ ก็จะมาในส่วนของธาตุดินนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ได้มีตัวละครใหม่สำหรับสี่ธาตุพื้นฐานแล้วนะครับ ที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็คือนี่เลยนะครับด้วงดินละกันผมเรียกอย่างนี้นะก็เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับเขาก็มีความสามารถอะไรเดี๋ยวเรามาอ่านกันเลยนะครับ ผมเริ่มจาก skill ขวาสุดก่อนแล้วกันนะครับ skill ขวาสุดนะครับ เมื่อสร้างความเสียหายต่อ unit นะครับ ตัวละครของเขานะครับใช้ P damage ของตัวเองและของศัตรูทำให้ M damage นะครับเพิ่มขึ้นและ เพิ่มขึ้นแต่ละชั้นนะครับ และเพิ่มโบนัส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็โหดีมากๆเลยนะฮะ แล้วก็โจมตีธรรมดามีโอกาสเกิดผล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ M damage ต่อศัตรูที่มีนะครับ เปอร์เซ็นต์ เอช พี มากสุดถึง สามร้อยสามสิบ นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเลเวลหนึ่งก็จะเป็นอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็บวก M เอ ที เค ไปด้วย ห้าร้อย แต้ม ทุกครั้งที่มี potion นะครับ หนึ่งชั้นจะเสริม M damage เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ปัจจุบันนะครับ ก็ ตัวละครตัวนี้นะครับผมมองว่าจะเป็นตัวในส่วนของเก็บ stack หรือว่า <coughs> เป็นในส่วนของเอ่อพวก sup มากกว่านะครับ sup damage มากกว่านะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโจมตีธรรมดานะครับ มีโอกาส เกิดผล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำ M damage ต่อ unit ที่มีเปอร์เซ็นต์ เอช พี น้อยที่สุดนะครับ ก็เป็น skill ที่โจมตีสำหรับตัวละครหรือว่าฝ่ายตรงข้ามที่พลังน้อย เอ่อ เอช พี น้อยที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโจมตีธรรมดานะครับ ก็ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ M damage นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของสายโจมตีนะครับ ในสายโจมตีแล้วก็เป็นการโจมตีระยะไกลนะครับ แล้วก็ธาตุดินนะฮะ ก็สำหรับใครที่มีตั๋วนะครับ ก็อย่าลืมสุ่มกันด้วยนะครับ ก็ตัวละครนี้ผมมองว่าดีมากๆนะ ใช้แทนได้นะครับ ใช้แทนได้หลายกรณีนะครับ ก็ตอนนี้ทางตัวเกมนะครับ ได้เริ่มอัปเดตในส่วนของธาตุสี่ธาตุมาแล้วนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับ ก็น่าจะเร็วๆนี้อาจจะมีตัวใหม่มาอีกหรือเปล่านะครับสำหรับเอ่อธาตุ ธาตุลมนะครับ อาจจะมีนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ รอติดตามกันดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ dungeon นะครับเพื่อนๆทุกคน dungeon เนี่ยก็มีระบบใหม่มาเหมือนกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงกิจกรรมกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับ กิจกรรมมาใหม่อีกแล้วนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ หมดวันที่ สี่ นะ ก็จะเป็นการอัญเชิญสะสมนั่นเองนะครับ ก็ สูงสุด max อยู่ที่ สี่ร้อย อันนะครับ นี่เลย ถ้าเกิดเราเอ่อเปิดอัญเชิญไปทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งนะครับ เราจะได้ในส่วนของตัวละครใหม่ไปใช้กันเลยฟรีๆนะครับ ก็อย่าลืมใครที่ดองเอาไว้นะครับ ถึงเวลาแล้วฮะ เอามาเปิดนะครับ แล้วก็ใครที่เปิดได้ตัวดีๆก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะจ๊ะ อ่ะ มาดูในส่วนต่อไปเลยนะครับ นี่เลยนะครับ กอบบินนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยครับว่ามันคืออะไรนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราเข้ามาสู่หน้ากิจกรรมใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ เขาจะมีในส่วนของคอลเลกชันนะครับ สมบัตินะครับ ศึกสายเลือดและก็เกียรติยศแล้วสุดท้ายก็คือความทรงจำนะครับ ซึ่ง dungeon เหล่านี้นะครับ หรือว่าในส่วนของนี้นะครับ เล่นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน อ่ะ นี่เลยนะครับ กดไปที่คอลเลกชันนะครับ ภารกิจของเขาคือสะสมต่อสู้สงครามตีเมือง สามสิบ ครั้งนะครับ แล้วก็ เก้า ครั้ง ยี่สิบ ครั้งนะครับ นี่เลยเราก็จะได้เป็นพวกคอลเลกชันไปนะครับ แล้วก็มีพวกการรีรี reflect นะครับ การ refine นะครับ ก็ได้ของตรงนี้มานะครับ มาเอามา refine ของนะครับอ่ะกดไปที่สมบัติครับ เราจะได้ในส่วนของนี่เลยนะครับ อัญเชิญ สิบห้า ครั้งในบ่ออัญเชิญพวกพ้องนะครับ กดไลค์เพื่อ หนึ่งร้อย รอบนะครับ สะสม speed นะครับ การเร่ง speed นะครับ สิบ รอบอ่านี่ก็ประมาณนี้นะครับศึกสายเลือดนะครับ สะสมแท้งสองตัวขึ้นไปด่านผจญภัยกิฟเฟนทาวเวอร์นะครับ หรือ dungeon พายอนได้รับชัยชนะ แปด รอบนะครับ ก็ผมมองว่าภารกิจพวกนี้ก็ทำได้ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังเล่นอยู่ผมว่ามีสิทธิ์ทำได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ง่ายอยู่แล้วนะครับสะสมชนะใน arena สิบ รอบนะครับสะสมในสงคราม สิบห้า นะครับ แล้วก็สังหารผู้เล่นในสงคราม ห้า รอบนะง่ายๆเองนะครับ นี่เลยก็ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรางวัลกันเลย นี่นะครับ ถ้าเราสะสมในส่วนของหัวข้อต่างๆนะครับ เราจะได้รับของขวัญประมาณนี้นะครับ ก็จะมีไม้ผีสามนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญสล็อตสองนะก็รวมๆแล้วก็เยอะเหมือนกันแต่นะครับ ลองสังเกตดีๆนะฮะเราจะต้องซื้อในส่วนของราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เพื่อ รับรางวัลใหญ่พอเรากดซื้อนะครับเขาจะเขียนว่าสามารถปลดล็อกรางวัลขั้นสูงได้ก็คือเพื่อนๆจะรับได้แค่สูงสุดแค่ตรงนี้นะครับ แต่เพื่อนๆจะไม่มีสิทธิ์ที่จะรับในส่วนของ Magi Stone นะครับหรือว่าการันตีแล้วก็เลือกตัวละครหนึ่งตัวนั่นเองนะฮะสำหรับใครที่อยากได้นะฮะก็ต้องเติม แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในส่วนของนี้ก็จบไปแล้วนะครับ แล้วก็ไม่น่ามีอะไรใหม่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ อ่าแพ็คนะครับแพ็คโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ก็ยังมีในส่วนของเรื่องเอ่อปีกอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของปีกกันเลยนะครับว่ามันอยู่ตรงไหน และเราสามารถเข้าไปดูตรงไหนได้บ้างนะครับ กดไปที่บ้านนะครับ นี่เลย นะฮะแล้วก็กดไปที่รวบรวมนะครับ แล้วก็กดไปที่สมุดภาพ costume นะครับ ปีกนะครับจะอยู่ในโหมดเดียวกับ costume ที่เราใส่ตัวละครของเรานะครับอ่ะให้เราเลื่อนมาเลยนะอ่ะเลื่อนมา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 อ่านี่นะครับ เราจะเห็นว่านะครับ เราจะมีปีกให้สะสมเยอะมากๆนะครับ จนถึงสีแดงกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็เยอะมากๆ แล้วเอฟเฟกของเขาเนี่ยก็เยอะเช่นกันนะครับ เราจะต้องสะสมนะครับ เพื่อจะปลดล็อกให้ได้เอฟเฟกต่างๆนะฮะนะครับนี่เห็นไหมดูไหมอ่า เอ ที เค บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ ที เค บวก สาม นะครับ เอ ที เค บวก สอง เราจะต้องสะสมให้ครบนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็น เอช พี บวก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค นะครับ ก็จะบวกขึ้นไปเรื่อยๆ ตามระดับสีนะครับ ยิ่งมีเยอะยิ่งสะสมเยอะนะครับ ก็มี status ตัวละครที่มากขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ ปีกนะครับก็ใครที่มีก็มารีวิวกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับระบบปีกนะฮะน่าสนใจมากๆทำให้ตัวละครเราหล่อเท่แล้วก็มีพลังที่พุ่งกระฉูดนะฮะก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวถ้าผมได้ปีกนะครับก็จะประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับ Ragnarok Tactics 2 นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะเล่นกันอยู่นะครับคงจะไม่ได้เลิกไปไหนนะครับส่วนผมก็ยังเล่นอยู่นะครับตอนนี้เวลแปดสิบสองแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเป็น เอ็ม วี พี สองตัวนะครับตอนนี้กำลังจะปั้นตัวพีชแสงหรือว่าจะเป็นโปลิงอยู่นะครับให้ขึ้น เอ็ม วี พี แต่น่าจะเป็นโปลิงก่อนนะฮะแล้วก็พีชแสงอาจจะตามไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายเจอกันอย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ